เลย อ๋อเนี้ยเหรอ สุดยอดเนี้ย สุดยอดแล้ว คุณแม่
รู้แล้วสุดยอดปลาทูไทย
ฉันไม่มองแล้วฉัน กล้องไม่มีแล้ว
เพลงง่ายๆคุยกับคุยกับ
เอากลับบ้าน
นั่งด้วยนั้นกินด้วยจ้ะ เอาไว้ให้เด็กอันนึงนะ
แปะมาเลย
เอาไว้ให้เด็กอันนึง
ห้าเพลงที่ยากที่สุด
พัฒนาการเร็วมาก
เหมือนเด็กแบบพัฒนาการ
ดูแล้วมั้ง ตอนแรกว่ากูกับปั๊มเหรอ
ตอนแรกว่ากูคู่แต่
ไม่แต่พอเหลืออยู่สามคนเรารู้เลยว่าต้อง ต้องเป็น กูกับ Natthew เอ้ยเลยตอนเหลือ
ก็เหลือสองคน
ก็เหลือสองคนอ่ะรู้เลยว่าต้อง กูกับ
พี่ครูฟ้าใส่ถุงดอกไม้มาให้เราที่บอกเชื่อพี่เพลงคู่แน่
อุ้ยแล้วเดากันได้แต่วันเสาร์ พอรู้ว่าวาดออกปุ๊บวีคต่อไปผู้ชายผู้หญิงเท่ากันเดา ใช่แต่เราไม่นึกว่าจะเป็นคู่แบบ สูงด้วย
เอาเหรอ
ตกลงต้องโกน
ก็ร้อนนะลูกจานมียัง ทำไมจานหายไปไหนแล้ว
ผมยัดไก่เผาไงเป็นคุย
มันในนี้มันไม่มีแล้วอ่ะ งั้นหนูเอานี่ไปไหมลูกเอานี่ไปเดี๋ยวครูเอาจานเล็กนี่ก่อนครูไม่ได้ทานเยอะ ใจตีตายโตโตกินไปสิ
ค่อยไปค่อยไป
ตามใจตัวฉัน ไอ้หยา
มาตักข้าวหน่อยครับพี่ก้อง
มันไม่อ้วนใช่ไหมเจ๊
มันอ้วนเต็มที่เลยจัมโบ้เอเซ็ต
แล้วกินอันนี้ก็ไม่กินอะไรแล้วนะ มื้อสุดท้ายของวันนี้ พรุ่งนี้ค่อยกิน นี่เห็นปะ
หักเลยลูก
ปั๊ม
เขาหุ่นดีมากเลยแต่
ลดแล้วกูวิ่งเย็นเลยเนี่ย
เห็นแล้ววิ่งวิ่งกระหน่ำมากข้าวต้องกินน้อยเอาไปออกครึ่งนึง
เอาไปออก
กินเยอะๆ
ไม่ลดเย็นไม่ได้เหรอ
กินกลับเยอะๆได้กินกลับเยอะ
จะผอมเร็วต้องลดการลด
น่า อยากกินอ่ะ
กินไปก่อนมื้อกลางวันไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรเย็นก็ไม่เป็นไร กินวันกินไปเถอะปั๊ม แค่นั้นแหละ เติมกลับเอา
อุ้ยหนังไก่น่ากินเลย ก็แต่ทิ้งไว้แต่หนังเหรอไม่เป็นคนอย่างนี้
ปั๊มไหนกินหนังกันสิ
มันติดป่ะ
หิวมาเลยนะ
เมื่อวานน่าเก็บกินบวยไว้
แค่ ผักชีหน่อยชอบ เอ้าเหรอลูก
เก็บไว้ไหมอ่ะ
ไม่ได้เก็บครับ
รู้สึกว่า อันหนึ่งอัน เออแล้วเขาไม่มีน้ำจิ้มให้เหรอ มาแปลกจัง มีเลือนเพื่อนช่วยของเธอ อ้าวแล้วติดไปอีกคนละ
ชิ้นที่หนังเยอะสุดใช่ ได้แต่ต้องแห้งๆอย่างนี้
ตายละมันกับน้ำอย่างกับน้ำท่วม แวบแบบแวบ นิดนึง ออกไปให้ไกลเลยนะคะ อ๋อนึกว่าให้ไกลที่สุด แต่อย่าออกไปให้ไกลที่สุด
ที่จาก
เอามากันคนละเพลง
ไม่เห็นหน้าน้องวัน
แสนจะเศร้า
แสนเศร้าอุ้ยเฮ้ยคิด เราคิดถึง
คิดหรือไม่คิดดี คิดไม่คิดถึง
คุณยายครับ
เสียงบางเขาเขาขึ้นเสียงสูงดูนี่ดูอะไรพี่ดูโอ้ย เดี๋ยวมันก็บางแล้วก็แบบเสียงไม่พุ่งอีกโดนอีกคอมเมนต์กรึกกรึกจุบ
วีคนี้ต้องเสียงหวานหวานด้วยลูก
หวานหวานก็ต้องแบบใส่พลัง
ใช่ หวานแต่ไม่บาง
มิกกี้มิกกี้ มิกกี้อ่ะยายบอกเอาแป้งเข้าไปลูกปันอ่ะส้วมจะได้สะอาดละ
ก็บอกพี่เกียรติ
มีการบอกว่า
ส่วนวิกนี้ยายชอบชอบ
เออไง
อ๋อ
ตอนแรกเราเป็นอะไรกัน
ลูกทุ่งไหมก็
เราเป็นคู่ครับ
หนูรู้เป็นเพลงคู่ เพราะว่า
ลูกกุ้งลูกทุง
เพราะว่า
ลูกกุ้งกับลูกทุ่ง
เหมือนมีมีคนบอกบอกว่าเขาบอกว่าอะไรนะต้องไม่ที่พี่เคยบอกว่าครูเขาบอกว่าเออครูบิ๊กบอกว่าแบบเนี่ยต้องทำงานร่วมกันไอ้ต้องต้องอะไรนะแบ่งเวลาดี
ซ้อมให้ดีเพราะว่าเพราะว่าเนี่ยมันจะยากอยู่แล้วต้องแบ่งเวลาให้ดีก็เลยแบบ
ๆหนูคิดเลย ต้องเป็นลูกเป็นคู่แน่
ก็เลยตอนแรกก็เลยเดาว่าต้องเป็นลูกเพราะเพลงถึงเวลาเราจะร้องคนหลายคนเลยนะคะก็เลยเดาเป็น
กินดีไหม
แม่
ๆไม่กิน
ปกติแล้วรสจัดแบบนี้ไหม
อร่อยมากเลย
ตอนนี้บันนอมแล้วใช่ไหม
อร่อยมากเลยอ่ะ
น้ำพริกซอสละคอมโพไมซ์
ไม่เห็นมี เห็ดหอยอะไรเลย
น้อยมาก นี่ลูกกระรอนเอามา
อร่อยมากเลยอ่ะ
ตู้เย็น
เอาแล้วมาจากแหล่งเดียวกันไหมเนี่ย
ปากปากปากมามาปะกัน
ที่น้าพูดว่าอ่ะคู่กับกิน
นัทอยากคู่กับ
คืออยากคู่ด้วยกันทั้งคู่
นัทแบบนัทแบบนัท
อันนี้เนี่ย
แบบทุกปีเหรอลูก
พวกมาเอง
นัดนัด
กูบีนั้น
ไม่ถ้าคุยคุยเลยว่าเออถ้าได้เพลงคู่อะไร
ระดับที่หน่อยนะ
แม่นมาก
เราแกงน้ำพริกอยู่
นี่แหละพี่มาคู่พี่ปูน่ะ
แกงน้ำพริก
กูก็เด็ด ตัวจริง
เด็ดเขาของแท้
เรื่องเรื่อง
หลับเลยอ่ะพูดหลับเลยอ่ะร้องรอบเดียวหลับ
พี่บินก็ใจย่อยเนี่ย
อย่ามาเสียงแหบขนาดนี้เขาบอกเอาใสๆไม่ พี่ไปลองร้องอยู่ด้านหนึ่ง
ได้
พอก่อนกินข้าวก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน
โอ้ย
กินต้องวิ่งหนักเลยตอนนี้
ขอหนึ่งพอ
เอาเลยเอาเลยค่ะ
นะกินได้สกปรกมาก หกไปหมด
พอดีอ่ะ
แต่ที่เรากินไม่ไหวแล้ว
โอ้ถ้านั้นร้องไม่ได้พี่กูบีบคอนะทำไง
พ่อเลย กินเผ็ดมากๆไม่เป็น
ทำไมร้องไม่ได้บีบคอ
จับกดน้ำเป็นจูออนเลย
อ้าว
เคยมีแบบนี้เลย
หักนิ้วหักนิ้วอ่ะ
อืม
เลือกเพลงเอาเอง
เลือกใหม่
บอกว่า
ใส่จริงนะ
น้อยไป
เขาไม่เคยฟังไม่อุดตา
ถ้าวันถ้าวันเสาร์เขา
คันหูอะไร
ที่สูงพี่ฟ้าทำไงอะ
อืมมันฟังไม่ได้ยินอะไรหรอก
คีย์เซอร์มันไม่ได้
ไปอยู่แล้วฟังตั้งแต่เริ่มถึงลาม
เปิดปะ
เออคือไม่ใส่ไม่ได้หรอ
แต่เพลงที่พี่ปีร้องมันเพลงมันดัง
ลำบากเลย
เพลงอะไร
ไม่อยากไปคิดมาก
ยังบี้เพลงอะไร
จูเบียจันโอ้ยดัง
เออดังมาก
แต่โบยังเคยได้ยินอ่ะ
เคยได้ยินนะเคยฟัง
เออไม่เคยฟัง original เหมือนกันอะ เคยฟังแต่เวลาแบบไปงานแล้วแบบ
เดี๋ยวคลาส acting ต้องมีอะไรแน่
ใหญ่เขาร้องอ่ะ
กินมีความรู้สึกได้
จริงรู้สึกเหมือนเหมือนกัน
รู้สึกว่าคลาส acting ต้องมีอะไรแน่แต่บอกว่าจะมีเล่นละคร จะมีการแสดงโชว์
อร่อยมากนะ
แบบเซอร์ไพรส์ให้จบวันพุธเพิ่มอีกเพลงหนึ่ง
ทำไมน้องนัทรู้ว่าโลก
อืม ว่า
มันเขาเรียกอะไรนะ
เฮ้ยอย่าคิดเยอะกิน
ยอดมะระป่ะคะ
เอออย่าคิดเยอะนะ
อืม
ไม่เห็นได้แบบคาราโอเกะที่เราบอก
โอ้โห
ต้องแมวเหรอ
โหด
ไม่ดีเหรอ
เออเนี่ย
ฮะ
ไม่ดีอ่ะ
ดี
ไม่ดี ไม่ดี
มันดีออกผมก็ดี มันดูให้ด้วย
การไม่ชอบการไม่ชอบกินกับแม
แล้วโดนทิ้งเราไม่รู้จักอ่ะ
ไม่เป็นไร
กับแมว
ทำทำคาราโอเกะ
เอามันอ่ะ ดูมันหรือเปล่า
นี่แล้วเขามี แล้วพวกเลือกเพลงจากร้อยเพลง
อะไรอ่ะ
จะเรียกว่า
เข้าใจอ่ะ
เออ
อะไรอ่ะ โอ้โหบิ๊กเซจัน
กินน้อย
ใหญ่ไหม
คุณจะได้เรื่องนะ
เอา ร้อนเลย
มอบโชคมาก ให้ตัวเอง
ไม่ใช่
ก็ใส่
เสียงขนาดนี้เลยเหรอ